วันนี้ค่ะ ชวนคุยเรื่องของโรงสีคนพอกินเนาะ อันนี้ก็คือวัสดุ เขียงหรือท่อนไม้เราหั่นมาเป็นแว่นๆเหมือนกับเขียงแล้วนะคะ เป้าหมายของเราก็คือการทำให้เป็นโม่โรงสี สำหรับสีข้าวกล้องนะคะ มันเป็นเรื่องของภูมิปัญญาของการพึ่งพาตนเองอะค่ะ แล้วก็สามารถช่วยเรื่องของการประหยัดพลังงาน เรื่องของการใช้ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเราเนี่ย เรื่องของการทำโม่บดสีข้าวเนี่ยมาใช้นะคะ แล้วมันก็จะได้ไม่ขึ้นกับ กระแส ของการใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง ก็คือเช่นช่วยประหยัดไฟฟ้า ไม่ต้องไปใช้โรงสีที่ใช้ไฟฟ้าหรือว่า โรงสีที่ใช้เครื่องกับน้ำมันอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่ง ถือว่ามันเป็นหลักสำคัญของการพึ่งพาตนเอง แล้วก็มันพกพาสะดวกนะ <laughs> ยกไปไว้หัวไร่ปลายนาได้เลยนะคะ อันนี้เราก็ตั้งกลุ่มกันขึ้นมาเพื่อที่จะ พาชุมชนขับเคลื่อนทำตัวนี้ค่ะ เป็นโรงสีคนพอกินเนาะ พอเราได้ไม้มาเราก็ออกแบบสำหรับเป็นการทำชักร่องนะคะ
ถึงเวลา
ชักร่องให้มีร่องสำหรับที่จะ บดเอาเปลือกข้าวเปลือกนะออกนะ อันนี้เวลาไปสีเราก็จะได้ข้าวกล้องนะ ซึ่งมีคุณประโยชน์มาก นี่เราทำไว้สำหรับสีข้าวกล้อง สีข้าวหางงอก ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเรานะคะ เราทำไว้เยอะค่ะ เพราะว่ามีพี่น้องเราเนี่ยเป็นเครือข่ายที่เขา อยากจะได้เอาไปไว้หัวไร่ปลายนา เอาไปไว้เวลาไฟฟ้าดับ เอาไปไว้ ตามบ้านเรือนของเรานะคะ มันช่วยเราได้จริงๆค่ะ มันสามารถพึ่งพาตนเองนะ เวลาที่ เราฝนตกแดดออกอะไรก็ไม่ต้องกังวล แล้วข้อดีอย่างหนึ่งเวลาที่เราสีข้าวเนี่ย มันควรจะสีสดๆใหม่ๆนะ อย่าไปสีไว้นานเนาะ มันก็จะได้คุณค่าของข้าวที่สมประโยชน์นะ สรรพคุณของข้าวก็ยังคงอยู่ เราจะกินเมื่อไหร่เราก็เอามาสีนะคะ แล้วก็ เวลาที่เราได้ข้าวกล้องเนี่ย มันก็จะเป็นข้าวที่มีคุณภาพมากนะ เห็นไหม อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้ติดกะลา กะลาเนี่ยเป็นที่รองรับข้าวเปลือก หยอดลงไปในหลุมนั้นนะคะ มันก็จะ สามารถที่จะโม่สีไปได้หมุนได้ทุกทิศทางนะคะ อันนี้เป็นภูมิปัญญาเราแต่ดั้งแต่เดิมมานั่นแหละนะคะ นี่ นี่ยังไม่ได้ติดตั้งตรงที่ใส่ข้าวเปลือกนะคะ มันนี่มันกาวมันจะต้องมาติดอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงใส่รูตรงนี้ อ่า นะคะ เราก็เอากาวติดนะคะ นี่เป็นต้นแบบตัวอย่างของภูมิปัญญาคุณผู้ฟัง นี่ ตัวร่องที่เรา เรา เอ่อ เขาเรียกว่าชักร่องนะ ชักร่องเห็นไหมคะ อ่า ลักษณะของการชักร่องรูปแบบเพื่อที่จะให้ข้าวเปลือกมันออกเวลามันบดทับกันสองอันนะคะ น้ำหนักของเขียงก็จะพอดี การทำโม่ด้วย ด้วยไม้เนี่ยค่ะ มันไม่เหมือนโม่ปูนหรือโม่หินเนาะ มันทำให้เมล็ดข้าวไม่ถูกบดละเอียดเป็นแป้ง มันจะแค่กระเทาะเปลือกข้าวเปลือกออกเท่านั้นเองค่ะ นี่ถือว่าเป็นภูมิปัญญาแห่งการพึ่งตนที่สำคัญ มันเป็นวิชาที่เราควรจะเรียนรู้เอาไว้ช่วยเหลือตนให้รอดค่ะ สักวันหนึ่งในอนาคตอาจจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมากมาย ตรงนี้จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำให้เรามีพอกิน เป็นคนพอกินที่พึ่งพาตนเองได้ มีข้าวเปลือกก็สามารถเอามาสี จะได้คุณภาพของข้าวกล้องที่สดใหม่ แล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการอย่าง เอ่อ เขาเรียกว่าประหยัดทุก ทุกทางกันเลยทีเดียวนะคะ ฝากเอาไว้ค่ะสำหรับ ภูมิปัญญาเรื่องของการทำโรงสีคนพอกินเพื่อการพึ่งพาตนเองอย่างพอเพียงตามวิถีปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่อยู่บนทางสายกลางร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างสรรค์มิติแห่งการพึ่งพาตนเองให้กับพี่น้องเราในวันนี้นะคะ